ไลค์กดแชร์กดต่อไปให้น้องจีน่าดูน้องจีน่าพาเปิดด้วย ครับอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้ใต้ติ้งก่อน
สวัสดีค่ะ พบกับน้องจูโน่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาชักธงชาติก่อนไปเรียนพิเศษนะคะ เห็นน้องจูโน่ไหม เล่นอยู่ เอ๊ะเราจะเห็นน้องจูโน่ไหมนะเดี๋ยวแม่หนุ่มไปแอบตรงนู้น จะไม่เห็นน้องจูโน่นะ เฮ้ยเฮ้ย เห็นน้องจูโน่ไหมเสื้อส้มเลยนะ รอคุณ ครูเขามาแป๊บหนึ่งนะทุกคน รอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ลุงผูกธงเสร็จแล้วนะ แต่ว่ายังไม่8 โมงดีนะ ลุงเขาก็ต้องรอก่อนนะคะ เชือกข้างบนเหมือนจะพันนะ เลยเดินวนรอบนิดนึงเนาะ โอเค เหนื่อยเลยนะคะ น้องจูโน่ น้องจูโน่กำลังผูกอยู่นะคะ แถวนี้จะมีธงเต็มเลยนะ ทุกคนเห็นไหม มาแม่หนุ่มพาดูนะ เห็นไหม ที่ศาลากลางธงชาติเต็มเลย เห็นไหมธงเต็มเลยนะ ฝั่งนี้ก็จะมีประดับธงชาติกับธง เหลืองนะคะ นี่ที่ศาลาจตุรมุขนะ สวยไหม น้องจูโน่จีน่าไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้น้องจูโน่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย